เจริญธรรม เจริญพร ท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้เป็นวันพระสิบห้าค่ำ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ซึ่งเป็นวันมหาภาวนาออกพรรษา คำว่าวันมหาภาวนาก็คือวันภาวนาระหว่างที่อยู่ร่วมกัน มาเป็นเวลา สามเดือนครบไตรมาส พระสงฆ์องค์เจ้าอยู่ร่วมกันหลายเป็นหมู่เป็นคณะ ย่อมอาจจะมีเหตุอันใด ที่ทำให้ขุ่นหมอง มัวใจ กับใครก็แล้วแต่ พระพุทธเจ้าก็จึงประกาศให้เป็นวันมหาภาวนา คือวันภาวนาใหญ่มหาแปลว่ามากแปลว่าใหญ่ และภาวนาที่ใหญ่ ในระหว่างสามเดือนนั้น พระพุทธเจ้าให้ประกาศว่าให้บอกกัน ว่าอยู่ร่วมกันถ้ามีอะไรผิดพลาด ผิดพลาดพลังไปก็จงขอขออภัยกัน แล้วก็ประกาศว่าใครทำอย่างไรใครทำอะไรตักเตือนซึ่งกันและกัน เป็นการให้สติสร้างปัญญาอีกทอดหนึ่ง ก่อนที่จะจากกันไปก่อนที่พออยู่สามเดือนแล้วนี่ พระสมัยพุทธกาลก็ต้องจากกันไปอยู่กันสามเดือนเสร็จแล้วก็ไป เดินทางจาริกไป สถานที่พึงปฏิบัติเพื่อบรรลุต่อไป ส่วนเราชาวไทยในประเทศไทยก็อยู่ในวัดวาอาราม อยู่ร่วมกันบวชเข้ามาใหม่บวชเข้ามาเก่า ก็อยู่ได้สามเดือน ก็จะสึกขาราเพศไปตามกาลตามเวลา ทีนี้ก่อนจะสึกขาราเพศไปก็ทำตัวให้บริสุทธิ์เสียทำใจบริสุทธิ์ทำกายทำวาจาให้บริสุทธิ์แล้วเพื่อที่จะจากไป เพราะฉะนั้นก็ภาวนากันตักเตือนกันเขาเรียกว่าพุทธเจ้าทรง เป็นนักบริหารเป็นผู้บริหารอย่าง เป็นอิสระเป็นธรรมาธิปไตย คือไม่มีใครเป็นใหญ่ ให้สงฆ์เป็นใหญ่ ให้สังฆกรรม พิธีสังฆกรรมเป็นใหญ่ให้หมู่สงฆ์คำว่าสังฆกรรมก็คือให้สงฆ์เป็นใหญ่ ตัดสินด้วยสงฆ์ กระทำโดยสงฆ์ ให้อำนาจสงฆ์ก็เป็นสมัยนี้ก็เทียบกับประชาธิปไตย คือฟังเสียงข้างมากและต้องยอมรับเสียงของส่วนใหญ่ อันนี้พระพุทธเจ้าทรงมีพระธรรมวินัยวางเป็นมาตรฐาน แต่เดี๋ยวนี้ทางโลกทาง ฆราวาสเขาไม่ได้อย่างนั้น เขามีกฎหมายเขามีรัฐธรรมนูญ แต่เขาไม่ได้ให้รัฐธรรมนูญเป็นใหญ่เขาให้คนเป็นใหญ่ ใครอยากพูดอะไรก็พูดใครอยากคิดอะไรก็คิดใครอยากแก้ก็แก้ใครอยากทำอะไรก็ทำไม่ได้ให้รัฐธรรมนูญเป็นแต่เป็นใหญ่ ไม่ได้วางตัวรัฐธรรมนูญเป็นหลัก ไม่ได้วางกฎหมายเป็นแม่บท แต่เขาวางตัวเขาวางใจเขาให้เป็นใหญ่ อะไรที่ไม่ถูกใจก็ต้องแก้อะไรพระพุทธเจ้า สองพัน กว่าปีแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีแล้ว ก็ยังไม่ได้แก้พระธรรมวินัยเหล่านั้น เพราะมันเป็นความจริง และผู้ปฏิบัติก็ปฏิบัติจริง ใครเข้ามาในพุทธศาสนาไม่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัย ก็ต้องเป็นผู้พ่าย เป็นผู้แพ้ออกไปเอง ด้วยผลแห่งวิบากกรรม การกระทำนั่นแหละก็จะออกไปเอง ฉะนั้นท่านญาติโยมทั้งหลาย การกระทำนี่แหละ ทำให้เกิดวิบากกรรม ผลแห่งกรรม ที่จะตามมาสนองไม่ช้าก็เร็ว ไม่ยังมีชีวิตกันในเมื่อตาย เพราะฉะนั้นเราทุกคนมาวัดมาวาโดยคฤหัสถ์นะ คฤหัสถ์ก็มีหลักการในกิหิปฏิบัติเพื่อพึงปฏิบัติ ไม่คบคนพาล ไม่เป็นนักเลงการพนัน ไม่เป็นนักเลงเที่ยวกลางคืน ไม่เป็นนักเลงผู้หญิง ไม่เป็นนักเลงหัวไม้ ลักษณะเช่นนี้ ก็สรุปแล้วไม่ให้เป็นคนพาล ไม่ให้เป็นคนชั่ว ไม่ให้เป็นคนใจบาป ไม่ให้เป็นคนใจดำ ไม่ใช่เป็นคนใจเหี้ยมโหดอำมหิต ก็ให้ยืนอยู่บนกุศลกรรมบทสิบประการ คือกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ให้สุจริต และก็ให้ประกอบกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมที่สุจริต และก็ละเสียซึ่งการกระพฤติปฏิบัติที่เลว โดยกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต สิ่งเหล่านี้ก็ละเสีย แล้วก็ชำระจิตใจของตนให้สะอาดผ่องใส และบำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อม เจริญภาวนาทำสมาธิ ให้อยู่เนืองนิดเพื่อสร้างสติทำปัญญาให้เกิดขึ้น ปัญญาพอเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ก็นำไปใช้พิจารณาไม่ให้ชีวิตเราต้องเดินเข้าไปสู่ดงของอบายภูมิ เราต้องใช้สติใช้ปัญญาวิวัฒนาการพัฒนาการยกระดับขึ้น เพราะพระพุทธเจ้าท่านสอนนี่สอนชี้แนะให้คนละจากความโลภความโกรธความหลงกิเลสตัณหาหมดสิ้นเชิงแล้ว เราก็จะพ้นทุกข์พ้นทุกข์แบบพระอรหันต์เรียกว่าโลกุตตรธรรม แต่เราเป็นปุถุชนก็อยู่ในชั้นโลกียธรรม เราก็ละได้โดยการที่เราข่มใจอดทนและกำจัด สิ่งที่มันจะทำให้เกิดทุกข์อะไรทำให้เกิดทุกข์ล่ะ ก็ความโลภนี่แหละทำให้เกิดทุกข์ ตอนนี้เรารู้อยู่ที่ความโลภอยากได้อยากมีอยากเป็นทำให้เกิดทุกข์ เราก็ละเสีย มีแล้วให้เบาบางเราปกป้องเสีย เราก็กำจัดเสีย กำจัดด้วยอะไรอ่ะ กำจัดด้วยสติปัญญา สติปัญญามาจากไหนสติปัญญาก็ต้องเอามาจากการรู้ การได้ยินการได้ฟังการเรียนรู้ การฟังเทศน์ฟังธรรมการปฏิบัติธรรมสิ่งพระพุทธเจ้าสอนเราก็นำปฏิบัติสิ่งใดพระพุทธเจ้าห้ามเราก็ละเสีย อย่างนี้มันก็ทำให้เราไม่เกิดทุกข์เราเกิดทุกข์เพราะเราไม่ทำในสิ่งเราไม่กำจัดสิ่งที่มันจะทำให้เกิดทุกข์เรารู้ว่าความโลภมันทำให้เกิดทุกข์เราก็ละเสีย ความโกรธมันทำให้เกิดทุกข์เราก็ละเสียจากมากให้น้อย ความลุ่มหลง มันเกิดทุกข์เพราะว่าขาดสติปัญญาทำให้เสียทรัพย์ทำให้เสียคนทำให้บ้าทำให้คลั่ง ในสิ่งต่างๆอะเราก็เลิกเราก็เลิกไม่ได้เราก็เบาบางเสียกำจัดมันออกไปเสีย เรากำจัดด้วยสติ ระลึกก่อนทำพูดคิดเออ แล้วก็ปัญญารู้ตัวอยู่ขณะทำพูดคิดเราก็รู้รู้รู้ตัวอยู่ตลอดเวลา ก็เป็นเครื่องพิจารณาทำให้เรานี่แหละ เป็นผู้ที่จะ ก้าวไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ ความพ้นทุกข์เนี่ย มันมีอยู่สองระดับ ระดับหนึ่งเรียกว่าโลกุตตรธรรม ปฏิบัติตามมรรค มีองค์แปด แล้วเราก็บรรลุ ดวงตาเห็นธรรมก็คือบรรลุคือเข้าใจข้ามจากสภาวะเข้าใจสภาวะ เรียกว่า พ้น ขีดกั้นเราสิ่งเหล่านั้นไม่ให้โลภไม่ให้โกรธไม่ให้หลงกิเลสตัณหาตัดโดยสิ้นเชิงอันนี้โลกุตตรธรรม มรรคผลและนิพพาน ส่วน ความทุกข์ที่เราจะกำจัดออกไป ก็คือทุกข์ที่มันจะเกิดจากอะไรเกิดจากกายเลยการกระทำเลย ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตลักทรัพย์ผิดลูกเมียสามีภรรยาผู้อื่นเลยมันเกิดตรงนี้เราก็อย่าไปทำนี่เราก็ เราก็พยายามข่มเราก็พยายามตัดอย่าไปสร้างอย่าไปทำขึ้นมา เออทีนี้ทุกข์มันจะเกิดจากอะไรล่ะ เกิดจากความอยากได้อยากมีอยากเป็นละโมบโลภมากเราก็ให้มันลดน้อยลอยถอยลง เนี่ยเราทุกข์มันเกิดขึ้นจาก การพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบไอ้นี้เราก็เลิกเสียเราก็อย่าไปพูดเสียเราพูดแต่ความจริงทรงไว้ซึ่งความเป็นจริงอันนี้เราก็พูดทรงไว้ซึ่งความเป็นจริง แล้วถ้าทุกข์มันจะเกิดจากอะไรอยู่ที่นี่มันเกิดจากความคิด ความคิดที่มันคิด คิดไม่ดี คิดนอกรีดนอกรอย คิดแตกแถวคิดนอกศีลนอกธรรม เราก็พยายาม ใช้สติ ดึงกลับมา แล้วก็ชำระเสีย จิตใจชำระเสีย ให้มันสะอาด อย่าไปหลง ละเลงอยู่กับสิ่งเหล่านั้นมันก็สะอาด พอสะอาดแล้ว มันก็ไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่โกรธเมื่อไม่อยากได้มันก็ไม่โกรธคนเรา คนเราที่มันเกิดความโกรธเพราะว่าไปกระทบกับสิ่งที่ไม่พอใจกระทบกับในสิ่งที่ต้องการแล้วไม่ได้สมความปรารถนาก็เกิดความไม่พอใจ กลับว่าไม่พอใจแล้วทำให้เกิดโกรธโกรธังนั้นเกิดขึ้น อันนี้มันก็เป็นเรื่องอย่างนี้เราก็พยายามใช้ สติมีสติเลย สร้างสติขึ้นเพื่อไม่ให้ความลุ่มหลงมันเกิดขึ้นความลุ่มหลงเพราะขาดปัญญา ความลุ่มหลงที่บางคนตื่นข่าวต่างๆนะก็บอกว่าไอ้นั่นดีก็บอกว่าไอ้นี้ดีก็บอกว่าไอ้นั่นต้องเป็นอย่างนั้นไอ้นี่มันก็ไป กันเพราะขาดสติเนี่ยไม่ใช่ปัญญาเอาแต่ความเชื่อเอาแต่ความลือเอาแต่ความเล่าเอาแต่กระแสสังคมเขาว่ากัน เดี๋ยวนี้อะไรก็พือโดยข่าวกระแสตามกระแสก็ดังหมดแต่คุณภาพมันไม่มีอะ พอเราสัมผัสแล้วมันไม่มี อันที่จริงเราสัมผัสเราอยู่ใกล้พระพุทธเจ้าเนี่ย เราอยู่ใกล้พระรัตนตรัยเนี่ย เราไม่ต้องไปหาอะไร ว่าสิ่งประเสริฐเลยกว่าสิ่งทั้งปวงในพระรัตนตรัย เราประพฤติดีปฏิบัติชอบตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า เอาแค่ปฏิเอาแค่มัชฌิมาปฏิปทาให้เดินแค่สายกลาง เราก็ได้แล้ว เราไม่ต้องไปสุดโต่ง เราไม่หย่อนยาน ชีวิตเราก็เดินไปได้ ลักษณะเช่นนี้การที่รู้จักพอดี การที่พยายามประคับประคองและข่มใจตัวเอง ไม่ให้ละเลงลงไปตกไปเป็นทาสของความโลภความโกรธความหลงเนี่ย อันนี้แหละมันก็จะทำให้เราชนะ ชนะใจตนนี่แหละจะเป็นประเสริฐสุด การชนะบุคคลอื่นไม่ใช่ชัยชนะที่แท้จริงต้องชนะใจเราไม่ให้กระทำสิ่งที่เป็นชั่วสิ่งเป็นบาปเป็นกรรมอันนี้แหละมันจะทำให้เรา เจริญขึ้น และนำมาซึ่งการประพฤติปฏิบัติ การปฏิบัติธรรมเนี่ยนำให้เกิดความสุขก้าวไปสู่ความเจริญ การฟังธรรม การนำฟังแล้วนำปฏิบัติให้เป็นสัมมาปฏิบัติ ก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดปัญญาเกิดมั่นคงและรู้แจ้งใน สภาวธรรมตามความเป็นจริงรู้เท่าตามทัน ว่าความคิดเราไปไงเรารู้ไอ้นี่มันเดินลงเหวเราก็ไม่ไปเราก็ดึงกลับที่ดึงไปผิดถนนหนทางเราก็ดึงกลับมา มันมีเหตุแค่นี้แหละ ธรรมะคือเป็นเหตุของความจริง มีเหตุและมีผลรองรับ คำสั่งสอนพระเจ้ามีเหตุผลรองรับทุกประโยคตัวอักษรและตัวถ้อยคำคำสั่งสอนทั้งหมด มีเหตุประกอบมีผลประกอบ มีเหตุและก็มีผลลัพธ์ประกอบ เมื่อปฏิบัติดี ก็ย่อมเป็นคนดี เมื่อละกิเลส ก็ย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์พ้นจากทุกข์เป็นอย่างนี้ เราจะต้องรักษา ชีวิตเราด้วยความเป็นจริง อยู่กับความเป็นจริงในปัจจุบัน และทำความจริงนั้นให้ปรากฏปรากฏออกมาว่าการไม่ทำชั่วการไม่คิดชั่วการไม่ พูดชั่วมันจะบังเกิดผลเป็นสุขเราก็ทำตามนั้น อันนี้ง่ายๆเป็นหลักธรรมเป็นหญ้าปากคอก โดยเฉพาะระวางเรื่องศีลห้าไว้ก่อนเลย วันพระวันนี้ระวางศีลห้าไว้สมาทานวิรัตศีลห้าไปไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตให้ปิดปองไม่ลักขโมยไม่ละโมบโลภมาก มีเพียงพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่และยินดีสิ่งที่เราได้มา ไม่เป็นผู้หลงในกามราคะ ไม่เป็นผู้ที่ชอบพูดเท็จและไม่พูดพูดพูดส่อเสียด ยุแยงตะแคงรั่ว พูดคำหยาพูดเพ้อเจ้อไม่รู้อะไรเล่าไปเรื่อยเรื่องเท่า เรื่องคือไปสอกเรื่องสอกไปวาอันนี้เขาเรียกว่าเพ้อเจ้อ พูดให้คนอื่นได้รับความเสียหายแล้วชอบกันจัง แล้วเวลาที่มีข่าวขึ้นมาข่าวข่าวจริงเท็จขนาดไหนเราไม่รู้สื่อออกมาแล้วเอากันแล้ว นี่แหละมันจะเป็นวจีกรรมที่ทุจริต เอาแหละ พูดไปมันผิดไปเพราะเราไม่รู้จริงนี่เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องเป็นผู้ที่มีสติ ก่อนจะ คิดจะทำอะไรเนี่ยต้องระลึกและรู้ซะก่อนว่ามันมันจริงไหมมันเท็จไหมมันควรเชื่อไหมสิ่งที่จะเชื่อได้หรือไม่เชื่อได้เนี่ย เราต้องดูไม่ใช่เชื่อเพราะเขาเล่าไม่ใช่เชื่อเพราะเขาสอนไม่ใช่เชื่อเพราะครูบาอาจารย์ไม่ใช่เชื่ออย่างต้องปฏิบัติ ต้องสัมผัสกับตัวเอง เราเห็นกับตารู้กับใจ อันนี้ มันจึงจะรู้ว่าสัมผัสนะเขาบอกว่ามะม่วงเปรี้ยวก็เปรี้ยวแต่เราไม่ได้กินนี่เราก็ไม่รู้มันเปรี้ยวมาอย่างไร นะแต่ว่า น้ำตาลมันหวานเราก็ไม่รู้ถ้าเราไม่ได้ชิมเราก็ไม่รู้หวานอย่างไรมันต้องชิมซะก่อนสัมผัสซะก่อน หวานเป็นยังไงเปรี้ยวเป็นยังไงขมเป็นยังไง อะไรที่ขมเราก็อย่ากินอะไรเปรี้ยวไม่ชอบก็อย่าไปกินอะไรหวานมากเราก็อย่าไปกิน เราเอาสิ่งที่มัน พอดีกับการไม่ให้โทษ อันนี้แหละเป็นหลักสำคัญ ของชีวิตมนุษย์เราอยู่ให้สบายๆ อยู่แบบมีความคิดที่สบายๆมีการกระทำที่ถูกต้องมีคำพูดที่จริงและไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนบุคคลใดเขาไม่ทับถมบุคคลใดเขาไม่เป็นด้อยค่าบุคคลใดเขา เราไม่ชอบเราก็เงียบเสียเขาดีเขาชั่วกันเรื่องตัวของเขาไม่ใช่เรื่องอะไรของเรา เราก็วางเฉยด้วยเบกขาธรรมเสียเมื่อเพื่อนจะตกทุกข์ได้ยาก อย่างกับที่เราถูก เขมรมันยิงเขาที่ ตกมาใส่ตามบ้านตามเรือนที่อยู่ทางภาคอีสานเราช่วยอะไรไม่ได้เราก็ส่งใจไปด้วยความกรุณา เรามีทรัพย์สินเงินทองมีของกินเราก็ส่งไปให้ทหารบ้างส่งไปให้คนที่ลำบากบ้างอันนี้เขาเรียกใช้ สงสารแล้วก็ต้องใช้ความกรุณา ให้เขาพ้นทุกข์ อันนี้เป็นหลักสำคัญ ที่เราจะต้องมีอยู่ในใจพรหมวิหารธรรมเนี่ยเป็นธรรมที่จะค้ำจุนโลก ทำให้ชีวิตคนทุกหมู่ทุกคนได้พ้นทุกข์เพราะความสุขเพราะเรามีเมตตาอยู่ด้วยกันต้องมีเมตตาอยู่ร่วมกันต้องมีเมตตาต้องรู้จักให้อภัยเห็นอกเห็นใจเอาใจเขามาใส่ใจเราเอาใจเราไปใส่ใจเขาถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราจะเป็นอย่างไรถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราจะทำอย่างไรเราอย่าไปคิดว่ามันผิดไอ้เราชอบมองคนอื่นผิดหมดอะแต่เราไม่ได้นึกถึงตัวเองอะ ว่าตัวเองทำผิดไหมไม่มีคนเรามันชอบ ปัดรังควานปัดความผิดชอบคือเป็นคนเห็นแก่ตัวไง อะไรหน่อยก็พวกพวกทำให้ผิดที่จริงไหมมันอยู่ที่ตัวเราเนี่ย การกระทำคำที่พูดความคิดมันอยู่ที่ตัวเราเนี่ยคนอื่นจะมาทำให้เราได้ยังไงเราคิดดิ เราคิดก่อนทำก่อนพูด ถ้าเราคิดดีใช้สติดีปัญญาพิจารณาอย่างดีเราเห็นว่าไหนเป็นของเสียไหนที่ไม่ดีอันไหนที่จะนำไปสู่ความหายนะเราก็อย่าไปพูดอย่าไปทำ อย่าไปคิดมันสิเอาเวลาไปคิดเรื่องที่มันจะงอกงามปลูกสิ ปลูกข้าวสิ ทำตัวเป็นข้าวเปลือกสิ ตกตรงไหนก็งอกงามไปบูญได้กินเม็ดได้กิน อิ่มท้องไปอย่าไปเป็นข้าวสารอย่าไปเป็นข้าวสารตกน้ำ ถ้าเป็นข้าวสารตกน้ำก็เรียบร้อยตกที่ไหนมันเน่าที่นั่นไม่งอกไม่เงยหรอก เพราะฉะนั้น คนเราต้องทำตัวให้เป็นข้าวเปลือก หรือเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆอย่าไปทำตัวให้เป็นข้าวสาร เพราะข้าวสารเนี่ยเอาไปกินไปพวกแต่ถ้าตกไปในน้ำมันจบ มันไม่มีไม่มีที่จะงอกเงยขึ้นมาได้ จิตใจมนุษย์เราทุกคนเนี่ยต้องพยายามขัดต้องพยายามเกา ให้มันเกิด สิ่งที่มันดี ดีงาม แล้วยกระดับจิตขึ้น ยกให้มันสูง อย่าไปมองให้มันต่ำอย่าไปทำในสิ่งที่มันต่ำต่ำ คำว่าต่ำก็หมายความว่า หมกมุ่นกับสิ่งที่มันไม่เป็นสาระอันนี้แหละ เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายวันพระวันออกพรรษาเราก็กระทำ เราก็ปฏิบัติตัวปฏิบัติตน เราอย่าไปสร้างความทุกข์ในหัวใจอย่าไปสร้างทุกข์อย่าไปหยิบทุกข์มาใส่อกใส่ใจอย่าไปหยิบทุกข์เข้ามาใส่ตัวใส่ตน เรารู้ว่าอะไรเป็นทุกข์เราก็ปัดออกไปเสียเรารู้ว่าไฟเราก็ปัดออกไปเสียอันไหนไฟตกมาปัดเลยอะไรจะเป็นเชื้อที่ทำให้เกิดขึ้น ไฟขึ้นมาในอกในใจบรรลัยกันในหัวอกหัวใจเราก็ปัดออกไปซะเราอย่าไปเก็บอย่าไปเอาอย่าไปจับมารู้ว่ามันร้อนเราไปจับทำไมเรารู้มันไหม้เราไปจะเอามันเราก็ปัดทิ้งไปอะไรที่เป็นเหตุทำให้เกิดทุกข์เราก็อย่าไปยุ่งมันเรารู้นี่ อะไรทำให้เกิดเกิดทุกข์อะไรทำให้เหตุเกิดสุขนั้นเรารู้การเบียดเบียนตน การ กินเหล้าเมายาการเล่นการพนันการโกหกมดเท็จการที่ไร้คุณธรรมเนี่ยมันทำให้เราเป็นทุกข์เราก็ละเสียขัดเสียมันเบาบางอย่าไปหลงระเริงตามปากอย่าไปหลงระเริงความคิดที่มันไม่ใช่เป็นสัมมาทิฏฐิ เราจะต้องเป็นสัมมาทิฏฐิดำริใกล้ชอบประกอบใกล้ทำ ในสิ่งที่มันถูกต้องสิ่งใดไม่ถูกต้องอย่าไปทำ สิ่งใดไม่ได้เรื่องก็อย่าไปทำ ทำในสิ่งที่มันได้เรื่อง คำว่าได้เรื่องที่ใช้ได้อะ คือไม่เบียดเบียนคนอื่นแล้วก็ไม่เบียดตนไม่เบียดตน มันจะทำให้ชีวิตเรา มีความสุขมีความเจริญด้วยพระธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ใกล้พระธรรมนำปฏิบัติชีวิตย่อมพ้นทุกข์ย่อมพบความสงบสุขไปสู่ความเจริญ ฝึกนั่งสมาธิ ทำจิตให้สงบ เพื่อกำจัด ความโลภความโกรธความหลงให้เราคงเหลือเบาบาง แล้วเราก็จะไม่เป็นทุกข์ ทุกข์เกิดขึ้นเพราะความอยากอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากเด่นอยากดัง อะไรที่ทำแล้วมันเกินพอดีอะไรที่ทำแล้วมันไม่สุจริตก็อย่าไปทำมัน มนุษย์เป็นผู้ประเสริฐในการฝึกฝนแต่ถ้าไม่ฝึกฝนเนี่ยไปฝึกฝนอบรมมนุษย์ก็จะไม่มีคุณค่าอะไร ก็จะเหมือนสัตว์เดรัจฉานทั่วไป ก็ที่เราดูกันนั่นแหละที่รบกันแย่งกันชิงกันอะไรต่อมีอะไรฆ่ากันเนี่ยก็เป็นวิสัยของสัตว์เดรัจฉานเนี่ยไม่มีมโนธรรมในจิตใจ ไม่มีคุณธรรมในจิตใจก็แสดงออกเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่พอใจก็กัดกันยิงกันฆ่ากันทุบกันตีกว่าระเบิดเข้าหากันที่มีกันทุกวันน่ะ เพราะอะไรเพราะว่าพวกนี้ใจใจจริงมันเป็นสัตว์เดรัจฉานมันเป็น เป็นคนเพียงแค่ร่างกายอันนี้น่ากลัวนัก ไอ้สัตว์เดรัจฉานในคราบของคนนี่น่ากลัวนักเพราะเราไม่รู้เพราะมันหลบซ่อนอยู่ใด เราไม่รู้มันเป็นอะไรเพราะฉะนั้นเราอย่าไปทำให้รู้ตัวว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานในในคราบของคนก็คือคิดชั่วสัตว์เดรัจฉานในคราบของคนก็หนึ่งคิดชั่วทำชั่ว พูดชั่วเบียดเบียนคนอื่นนี่ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานในคราบของคนนะถ้าใครมีลักษณะเช่นนี้ก็เลิกเสียอย่าไปทำ มันจะสร้างแต่ความเผาผลาญจะเป็นไฟบรรลัยกัน ตัดชีวิตตัดความสุขใส่ความสำเร็จให้ตกไปเพราะฉะนั้นเรารู้ เราก็อย่าไปทำมันเครื่องวัดของความเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ศีลห้านั่นแหละ ใครไม่มีศีลห้าก็หมายความว่าสัตว์เดรัจฉานมันเข้ามาแล้ว คนมีศีลห้าก็เป็นผู้ประเสริฐทีนี้วัดกันด้วยอย่างนี้ทำกันด้วยอย่างนี้ขอเจริญพรขอญาติโยมทุกท่านจงรับอนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนอยู่ก็ขอให้รับอนุโมทนาบุญทำสิ่งที่มันดีงามสิ่งใดที่เป็นบุญสิ่งใดที่เป็นกุศลสิ่งใดที่จะทำให้เจริญแล้วเราก็สะสมเราก็พยายามฝึกฝนจิตใจเราต้องฝึกฝนนะ ต้องทำนะต้องอบรมฟังธรรมบ่อยๆแล้วนำมาฝึกนำมาปฏิบัติอย่าประมาทในการดำเนินชีวิตเจริญพร